สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันก็ไปในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 12 เดือนพฤษภาคมค่ะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้ค่ะแอดพา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ แม่วันเรามีแนวทางจากที่แม่วันเล่าไปทั้งสปป.ลาวนะคะไปเมืองเซโนไปทำบุญนะคะเล่ากับมีเลขบวงสรวงมาฝากนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะ แนวทางมื้อนี้จากแม่วันริมโขงค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะแม่วัน <laughs> มีเพิ่มเติมเนาะแม่วันเนาะ
เอออันยังมีเพิ่มเติมอยู่ที่แม่ไปลาวเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
โอ้ที่แม่วันถ่ายรูปมาให้เบิ่งหันบ่
เออไปทอดผ้าป่า เพิ่งมาหอดว่านนี่ตอนค่ำ
75 ล้านกีบเป็นเงินไทยจักบาทแม่วัน
ๆคิดเป็นเงินไทยเฮา12,068 บาท
ค่ะ
เอาถ่ายมันได้เอาถ่ายมัน68
68ค่ะ
เออวันนี้ คิดเป็นเงินกีบนั่นมันก็เป็น7 ล้าน 68กีบมันตรงกันนะเบิ่งเดี๋ยวรวย
โอ้มันตรงกัน
เออบัดนี้พ่อเพิ่นตรงกันแล้วบัดนี้แต่ว่าอีหยังเรียบร้อยเลย บัดนี้แล้วก็ เจ้าของเฮียเราถวายต่างหากแล้วนั่น50,000 บาทนั่นเราถวายต่างหากเนาะอันนั้น
โอ้ของแม่วันนี่หมื่นกว่าบาทของเพิ่นนี่50,000ของเฮียเพิ่น
จ้า
อ๋อ
ของเฮียเพิ่นนั่นแต่เขาเจ้าบ่ตีเป็นเงินกีบอันนั้นเขาเจ้าตีเป็น50,000 บาทของไทย
ค่ะ
เพราะว่าเราบ่ได้นับบ่ได้หยังนะอันนั้นเราถวายไปเลยอย่างสินะ
อ๋อค่ะ
ของแต่เฮาเนี่ยเฮาเฮ็ดเป็นต้นเฮ็ดเป็นหยัง เฮสะกอนของแต่เฮาน่ะเพิ่นก็เลยได้มานับนะ
ค่ะ
บัดนี้ บัดพอเฮพออีหยังแล้วเรียบร้อยแล้วองค์ปู่น่ะ เพิ่นมารับเอาต้นเอาหยังแหละ บัดนี้เพิ่นก็เลย เข้าร่างสิงร่างทรงเขาเจ้าเนาะ
ค่ะ
เขาร่างทรงเขาเจ้าน่ะ
ร่างทรงผู้เก่าติแม่วัน
ร่างทรงนั่นคนใหม่คนมาแต่หลวงพระบาง
อ๋อ
บัดนี้ร่างทรงคนใหม่นี่เพิ่นก็เลยวิ่งขึ้นไปอยู่ในรถ ของที่พวกแม่ไปนะ
ค่ะ
รถเที่ยเพิ่นนี่ วิ่งขึ้นไปนอนอยู่หันบ่ลงบ่หยังนอนอยู่ในรถน่ะ
อืม
เออเป็นนอนแต่คนเขาเจ้าก็เอาน้ำเอาหยังไปสาดไปหดไปหยังเพิ่นไปเซินเพิ่นลงมาจังซี่นะ
ค่ะ
พอเพิ่นลงมาจากรถเลยเพิ่นก็เลยเอาไม้น่ะ ไม้น้อยไม้เสไม้น้อยเฮานั่นชี้ใส่ท้ายรถเพิ่นว่ามันอยู่ในนี้แล้วอะ
อืม
ท้ายรถเพิ่นน่ะมันเป็น863
เอ้ามันตรงกันตัวนี้เนาะ
เออมันตรงอยู่ในตรงกันอยู่ในเลข6886
ค่ะ
บัดนี้สามโตน่ะ863บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า ตัดเล่นเอานะลูก ถ้ามันถูกถ้ามันออกน่ะ ให้มาทำผ้าป่าให้หน่อยอีกเพราะว่าจะสร้างองค์แม่พญานาคอีกแกบอกว่าอย่างนี้นะ
ค่ะ
เออพวกข้าเจ้าก็เลยรับเอาว่า สีค่ะมันเข่านะข้าเจ้าก็สิเฮ็ดโตจังซี่นะ
ค่ะ
เฮียเราก็เลยว่าบ่มีปัญหาถ้าว่ามันเข่าอยู่ในโต นี่นั่น องค์ปู่ องค์ย่าที่เพิ่นสร้างใหม่เราสิรับผิดชอบผู้เดียวเราว่าองค์สินะ
เฮียเพิ่นนั่นบ่คะ
เออเฮียเราจะสร้างเองเราว่าประมาณ500,000 กว่าบาทนี่แหละองค์ของย่านี่ประมาณนี้ก็เจ้าตีน่ะนะ
อืมค่ะ
เราก็เลยว่าถ้ามันเข้าอีดีถ้าว่ามันคือปูให้ถ้าว่ามันได้สิสองโตสามโตกับยาเราสิเป็นคนสร้างเองเราว่า
ค่ะ
เออ ก็เลยมันนิ่นอยู่ใน8668เด้อเบิ่งแล้วรวย
ได้ค่ะแม่วันคะ
เออจนจะนิ่นลงข่อยลงกับสีแดงแล้ว86นิ่นกับ44ของปูน่ะนิ่น
86กับ44ติคะ
จ้า42เฮากะ มื้อนั้นเฮานิ่นไว้แล้วเนาะ42เนาะ
ค่ะ
อยู่ในหลักของปูนี่42 44นี่แหละประมาณนิ่นไว้ของเราบ่ให้ เอาออกนะของปูน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮามาเพิ่มโตเฮาไปบวงสรวงกับโตเฮาไปถวายพระป่านี่ นิ่นซ้ำนี่นะ
มื้อนี้บวงสรวงก็มี8668 863ว่าติคะแม่วัน
เออ863สามตัวน่ะทะเบียนรถน่ะ863
ค่ะ
แต่ว่านั่น63นั่นเราว่ามันออกแล้วงวดก่อนๆน่ะเนาะ
ค่ะ
เฮียเราก็เลยมาเว้านำกับองค์ปู่เพิ่นน่ะปู่เพิ่นก็เลยบอกว่า มันอยู่ในคู่ใดคู่หนึ่งในนั้นแหละเพิ่นก็เลย ไปเอาพระมาเพิ่นน่ะให้ไปนำเอาพระมาองค์หนึ่ง
ค่ะ
ให้โยมเขาเจ้าไปนำพระมาเพิ่นน่ะเอาพระมายืนเทียมเพิ่นไว้เขาเจ้าได้ตีซะ6886เลยนะ
อืมค่ะ
อยู่ในทะเบียนรถนั่น
ค่ะ
เฮาก็เอาลงเบิ่งตัวนี้หามันออกของเพิ่นอีกจังซี่นะหามันเข้า
ค่ะแม่วัน
บัดนี้มันตรงกันทุกอย่างซึ่งเด็ก ผ้าป่า
ค่ะ
เลขเงินเลขนับเงินนับผ้าป่านั่นบัดนี้ เงินของสปป.ลาวอีกที่เขาเจ้าเฮ็ดต้นเป็นเงินส่วนเงินกีบเขาเจ้าน่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าก็ได้600,086 บาท86 กีบ
เอาตรงกันเนาะ ค่ะ
มันตรงกันเบิดทุกอย่างหั่นนะใน8668นี่นะ
ค่ะ
เออ63เฮาก็กันไว้รองไว้เนาะ
ค่ะ
เออลงประมาณนี้ล่ะเบิ่งแล้วรวย จ้า
ค่ะแม่วัน
จ้าจ้า
กาซิมี68 68 86 863
จ้า
อัน44นี่เขาลงไว้แล้วแม่นบ่แม่วันคะ
เออ44กับ42น่ะเฮานิ่นไว้เด้อเด้
โอเคได้เลยค่ะ
จ้าจ้าตัวคลิปของปูนานะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าโอเคค่ะแม่วันขอบคุณแม่วันนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ค่ะแม่วันสวัสดีค่ะโชคดีนะคะ
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ
จ้า
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจาก แม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะ มันอันแม่วันเล่า เลขชุดนี้เราได้มาจากไปบวงสรวง อยู่ทางฝั่งสปป.ลาวนะคะแม่วันเราไปเมืองเซโนนะคะหม่องที่แม่วันเรา ไปทำบุญนั่นแหละพี่น้องแม่วันเรา พาเฮียเพิ่นไปทำบุญนะคะแม่วันเราก็ทำบุญพร้อมนะคะพี่น้องคะก็เลยได้ แนวทางมาฝากนะคะพี่น้องคะก็แนวทางค่ะมี86 86 68 44 863 44นี่ก็คือแอดลงไปตั้งแต่งวด คลิปก่อนหน้านี้นะคะแอดลงไป 44นะคะ บัดนี้แอดก็เลยเขียนลงอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องสำหรับแนวทาง44มื้อนี้นะคะแต่ว่าตัวที่แม่ว่าเราได้มา ก็คือ8668แล้วก็863นะคะพี่น้องคะ44ก็คืออยู่อีกคลิปนึงก่อนหน้านี้ที่แอดลงไปนะคะมื้อนี้แม่ว่าเราเน้นๆก็คือ86กับ44นะคะพี่น้องคะ86กับ44นะคะพี่น้องเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะจังไรก็อย่าลืมนะคะพี่น้องคะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทาง เด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้แนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ ทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ